ประมาทไม่ได้นะคน อยู่ๆก็ปุ๊บปั๊บไปแล้วนะ ชีวิตไม่มีอะไร ไม่มีจีรังยั่งยืน ต้องอย่าประมาทตั้งใจ ประมาโรมัจจุโนปดังถ้าประมาทเหมือนตายแล้วตั้งใจทำ สิ่งที่ จะเป็นประโยชน์ ที่แท้จริงตั้งใจบำเพ็ญภาวนากัน อยู่แบบประมาทในตกนรก พูดมากก็ตกนรก พูดน้อยไปสวรรค์นิพพาน พูดมากๆก็ มีแต่วุ่นวาย ไม่สบายเป็นทุกข์ เพราะฉะนั้นเราต้องการความสุขก็ต้องบำเพ็ญภาวนาให้มากๆเข้า ขยันหมั่นเพียรวิริเยนะทุกขมัจเจติ ถ้าเรา มีความเพียรก็พ้นทุกข์ได้ ไอ้นี้มันขาดความเพียรกัน ไม่เอา มัวเมาแต่สิ่งที่ไม่เคยบอกไม่เคยสอนอะไรที่สอนก็ไม่ทำตาม อะไรที่ห้ามก็ฝ่าฝืนกันเลยต้องทุกข์เนี่ยมันทุกข์ใจ เป็นไปในทางทุกข์เดือดร้อนวุ่นวายไม่สบาย นี่แหละชีวิตที่แท้จริง ทุกคนก็ไม่คิดว่าตัวเองจะต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ไปอยู่กันนะ อาตมาเองแต่ก่อนก็ไปอย่างเงี้ยไม่หยุดเหมือนกันไปทุกวันไปทุกวันแต่ก่อนนะ แต่เดี๋ยวนี้ มันเห็นชัดเจนว่าโอ้ตอนที่ไป เข้าโรงพยาบาลหนักๆหลายเที่ยวนะ ก็เลยว่าเอาละถ้า มันรอดได้เที่ยวนี้ก็จะพยายาม ตั้งใจปฏิบัติละ เทศไม่เป็นก็จะพยายาม หมายถึงว่าพยายามจะพูดบ้างเล็กๆน้อยๆเตือนจิตเตือนใจหมู่คณะพระสงฆ์บ้าง เพื่อจะได้เป็นนิสัยอุปนิสัย เพราะมันได้เห็นแล้วโอ้มันไม่ได้ยากเลยตายเนี่ยมันง่ายง่ายง่ายตายปั๊บอย่างเงี้ยแหละที่เห็นอย่างเงี้ย ก็อยู่กันนะวันเดียววันเดียวลมปุ๊บฟับไปเลยอย่างเงี้ยนะง่าย อย่าไปคิดแต่ว่าโอ้ยฉันเนี่ยยังไม่แก่ฉันยังไม่เจ็บยังไม่เป็นไร โอ้ยเดี๋ยวนี้มันไม่ต้องนั่นแล้ว อายุสั้นพลันตาย คนเราอยู่ๆกันนะ โอ้ยเพลิดเพลินสนุกเฮฮาปึ๊บพับเดี๋ยวเดียวตอนนั้นแหละปั๊บ นอนไปหลับไปสบายไปเท่านั้นนะ อย่าไปคิดว่าโอ้ตัวเราจะต้องอายุมั่นอายุยืน ได้80 90ได้100ไม่เคยคิดเลยอาตมาไม่เคยคิดอย่างนั้น ไม่รู้อ่ะวันต่อวัน เดี๋ยวอีกนี้วันนี้เอานิดหน่อยวันนี้ไปเพิ่มไปนิดหน่อย ไม่รู้มันจะไปวันไหน อัจเชวะกิจมาตปังโกชัญญามรณังสุเวใครเล่าจะรู้ว่าความตายจะมาในวันพรุ่งนี้ไม่รู้ อาตมาไม่รู้หรอกว่าจะไปวันไหน แต่ก่อนจะไปก็เอาละตั้งใจประพฤติปฏิบัติบำเพ็ญ อะไรที่จะเป็นบุญอะไรจะเป็นกุศล อะไรที่ทำให้จิตใจเรารู้แจ้งรู้จริงในสัจธรรมคำสอนของพระเจ้าก็รู้อะไรกันที่มันรู้นะ รู้บาปรู้บุญรู้คุณรู้โทษรู้อะไรที่เป็นประโยชน์ตนประโยชน์ท่านประโยชน์ตนก็นี่แหละพวกเราไหว้พระสวดมนต์นั่งภาวนา ตั้งหน้าตั้งตา ทำความเพียรกัน อย่าท้ออย่าแท้อย่าลดอย่าละเอาชนะกิเลสให้ได้